เป็นจังไหนมาจังไหนจังไหนมาเป็นสาวเลี้ยงวัวเนาะ
ก็มีตนผู้เฒ่านะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็บ่มีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยได้กลับมาอยู่นำเพิ่น
ก็เลยได้กลับมาอยู่น้ำเพิ่นโดนหรือยังนี่เหตุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดนหรือยัง
ก็สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
แม่น
เงินเดือนสุดท้ายเลยที่ออกจากงานเงินเดือนหลายบ่
ก็ประมาณสองหมื่น
ประมาณ
นิดๆนิดๆค่ะ
สองหมื่นกว่า
ค่ะ
ก็ตัดสินใจเลยทิ้งเงินเดือนสองหมื่นกว่านั่นล่ะ
แม่น
มาเลี้ยงวัวตอนแรกนั้นตัดสินใจยากบ่กับอาชีพนี้
ก็คิดอยู่ว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่
สิรอดบ่
แม่นเพราะมันก็หนักเติบอยู่ค่ะเลี้ยงวัว
อันน่ะตอนนั้นคิดว่ามันมันสิหนักขนาดนี้บ่สิคิดว่าในความคิดว่าเออสิยากปานนี้บ่
ก็ บ่คิดว่ามันสิหนักปานนี้นะค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาเยี่ยมสาวเปิ้ลนะครับอดีตพนักงานโรงแรมครับพี่น้องครับ ผันชีวิตเจ้าของมาเป็นสาวเลี้ยงวัวเฮ็ดเกษตรครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปคุยกับน้องเปิ้ลนะครับว่าเป็นจังไดนะครับเพิ่นจังไดมา ตัดสินใจแบบนี้นะครับมาเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับน้องเปิ้ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ไอ้สิฉีดอันคอกวัวนะคะเพราะว่าคอกวัวมันมีแมงวันหลาย
อ๋อ
แม่น
ครับ
อีโตนวัวมันมีกลิ่นนำมาค่ะ
อ๋อครับ
ช่วงฝนมันแฮ่ง กลิ่นมันอันนี้กลิ่นมันแรงค่ะ
อ๋อช่วงฝนกินแห้งแมลงกระหลายนะครับกำลังฉีดฉีดพ่นนะครับ
แม่น ค่ะ
ยังก่อนนี่เพิ่นเอิ้นว่าจังไดก่อนเนี่ย
ไมโครเบส
ไมโครเบสนะครับพี่น้องครับอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านรู้จักก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม น้องหยังก่อชื่อจังได
ชื่อ น้องเปิ้ลค่ะ
อ่าชื่อจริงแน่
นวลจันทร์ปราบภัย
นนนนจันป่าไทยเป็นจังไหนมาจังไหนจังไหนมาเป็นสาวเลี้ยงวัวเนาะ
ก็มีตนผู้เฒ่านะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นก็บ่มีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลยได้กลับมาอยู่นำเพิ่น
อืม ก็เลยได้กลับมาอยู่น้ำเพิ่นโดนหรือยังนี่เหตุเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดนหรือยัง
ก็สามปีที่แล้ว
สามปีที่แล้ว
แม่นค่ะ
เงินเดือนสุดท้ายเลยที่ออกจากงานเงินเดือนหลายบ่
ก็ประมาณสองหมื่น นิดๆนิดๆค่ะ
สองหมื่นกว่า
ค่ะ
ก็ตัดสินใจเลยทิ้งเงินเดือนสองหมื่นกว่านั่นล่ะ
แม่น
มาเลี้ยงวัวตอนแรกนั้นตัดสินใจยากบ่กับอาชีพนี้
ก็คิดอยู่ว่าเจ้าของสิเฮ็ดได้บ่
สิรอดบ่
แม่นเพราะมันก็หนักเติบอยู่ค่ะเลี้ยงวัว
อืม อันน่ะตอนนั้นคิดว่ามันมันสิหนักขนาดนี้บ่สิคิดว่าในความคิดว่าเออสิยากปานนี้บ่
ก็ บ่คิดว่ามันสิหนักปานนี้นะค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ดีที่ที่คนในครอบครัวเขาก็ช่วยกันดีนะค่ะ
อ๋อ คือเพิ่นเพิ่นก็ดูแลเพิ่นก็ support เราอยู่
แม่นแม่น
คือเวียกทุกอย่างก็บ่ได้ปล่อยให้เราผู้เดียว
แม่นค่ะ
ก็เฮ็ดช่วยกันอืมเป็นอะ
แม่น แต่เพิ่นก็บ่ได้มาช่วยเราเต็มที่นะ แนวเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะค่ะ
อืม ครับครับครับบัดนี้ตอนแรกที่เราลงลงทุนมาเลี้ยงงัวนี่ลงทุนจักโตตอนแรก
ตอนแรก
ครับ
ซื้อไว้ให้เพิ่นเลี้ยงก่อนสองตัว
สองโต
แม่น
อืมบัดนี้จักโตเราจั่งได้ออกจากงานมามาเลี้ยงงัว
ก็ซื้อไว้ให้เพิ่นสองตัวแล้วก็
ครับ
ก็เบิ่งเบิ่งแล้วก็ลิโตนเพิ่นเนาะแนวเพิ่นก็ไปเกี่ยวหญ้าหาหญ้ามาก็เลย
อ๋อ ครับ
ออกจากงานเลยมาอยู่นำเพิ่นเลย
อ๋อก็เลยตัดสินใจเริ่มจากงัวสองตัวนั่นล่ะ
แม่น
ว่าเราสร้างภาระให้เพิ่นแล้วนะนี่คิดว่า
แม่น แม่นค่ะ
เออก็เลยได้ออก <laughs> ออกมาเลี้ยงงัวออกมาเลี้ยงงัวบัดนี้ปัจจุบันนี้งัวน้องเปิ้ลมีจักโต
เกือบสามสิบค่ะ
เกือบสามสิบ
แม่น
ภายในระยะเวลาสามปี
แม่นค่ะ
ก็ แม่นจั่งใดมันจั่งหลายจากสองตัวนี่เราซื้อเพิ่มแหน่
ก็แม่นค่ะ ซื้อเพิ่มแหน่ก็ออกลูกมาแหน่
อ๋อ
ปีละสามโตสี่โตนะค่ะ
อ๋อแม่ออกลูกลูกออกลูกลูกออกหลานมาเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
ทุกมื้อนี่ก็เกือบสามสิบโต
แม่นค่ะ
เกือบสามสิบโตบัดนี้เอาเงินไสมาใช้กัน
ก็ทำการเกษตรควบคู่ไปนำ
อืม
แม่น ปลูกของ ปลูกนั่นปลูกนี่ขาย
อ๋อ
ขายนำบ้านนำส่งพ่อค้านำจั่งซี้นะค่ะ
ครับ อืม จากจากแต่เดิมนี่เลี้ยงงัวอย่างเดียว
แม่น
บัดนี้ก็หันมาปลูกของนำ
แม่นค่ะ
ปลูกของเราปลูกหยังแหน่น้อ
ก็ปลูกแตงกวาค่ะ แตงกวา กำลังลง แล้วก็ปลูกพริก
ครับ
แล้วก็ปลูกหัวหอม
อ๋อเป็นพืชระยะสั้น
แม่น
พืชมันจั่งได้เก็บไวเนาะ
แม่นค่ะก็มีเก็บไว้นำ
อ๋อ
เก็บระยะยาวนำจั่งซี้นะ
อืมอ่าแยกแยกให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่ว่าอิหยังสั้นอิหยังยาว
ต้นหอมเป็นพืชระยะสั้น
ต้นหอมต้นหอมจักมื้อ
ก็ประมาณเกือบเดือนนะค่ะถ้าถ้า
เกือบ
ถ้าดูแลดีดีก็
เกือบเดือนมาบ่จักมื้อเราได้เก็บเกี่ยวเราปลูก
มัน มันแล้วแต่ค่ะแล้วแต่
อืมพอพอยี่สิบมื้อบ่
ถึงค่ะ
ประมาณยี่สิบมื้อเราจั่งได้เก็บขาย
ที่ แม่น ที่ ที่ ที่น้องเปิ้ลปลูกเดะ
ครับครับ
ประมาณเกือบเดือนแหละค่ะ
เกือบเดือน
แม่น
เกือบเดือนเราจั่งได้เก็บขาย
แม่น เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์นะ เราบ่ได้แบบใช้อันนั้นคือคือเขาปลูกอันนั้น
อ๋อบ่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 ใส่ บ่ได้ใช้สารเคมี
แม่นค่ะ
ปลูกไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
ปลูกเราก็เก็บไปเรื่อยๆ
แม่น
อืมมีปลูกหอมระยะสั้นอ่าระยะยาวเป็นอิหยัง
ก็พริก พริกก็เก็บ
พริก
ก็ถือว่าเก็บได้โดนค่ะ ถ้าเราดูแลบำรุงเขาดีดี
อ๋อประมาณประมาณโดนปานใดเราจั่งได้เราเราจั่งได้เลิกมันจั่งวายนี่
ก็ประมาณเดือนอยู่ค่ะ
ประมาณเดือน
แม่น
อ๋อจะนับจากมื้อเก็บก็สิได้อยู่ได้เป็นเดือนอยู่
แม่นค่ะแม่น
นะครับอันนี้ก็คือระยะยาว
แม่น
ก็เฮ็ดควบคู่กันไป
แม่นค่ะ
อ๋อรายได้หมุนเวียนอ้าวคิดเฉลี่ยมื้อหนึ่งเรามีรายได้หลายปานใด
ก็ประมาณสองสามร้อยค่ะ
สองสามร้อยเนาะ
แม่น
ก็พอได้ซื้ออยากซื้อกิน
แม่น
ก็พออยู่ได้นะครับ
<laughs> แม่นค่ะ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศนะครับกำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับกับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพ่อแม่พี่น้องครับ มืดฝนกับตังเข้ามาน่าจะตกแน่นอนครับพี่น้องครับบรรยากาศก็ กำลังดีครับพี่น้องครับหลังจากที่ฝนหยุดตกแล้วนะครับก็สิพาพี่พาน้องนะครับย่างไปชมอ่าแปลงผักแปลงสวนเพิ่นนะครับรายได้รายวันของเพิ่นนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมาเบิ่งงัว ด้านน้องเปิ้ลนำกันครับพี่น้องครับจากงัวสองตัวตอนนี้งัวเกือบสามสิบตัวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสิมาลองเบิ่งงัว ของน้องเปิ้ลนะครับ ปีนี้ได้ได้ลูกจักตัวกับน้องเปิ้ลปีนี้
ปีนี้เพิ่งได้สี่ค่ะ
ปีนี้เพิ่งได้สี่
แม่น
บัดนี้มีงัวทองงัวม่านบ่
มี
จักตัวเนาะ
มีตัวนี้หนึ่งสองสามสี่
ครับ ครับ
สี่ตัวค่ะ
เดี๋ยว มีงัวทองอีกสี่นะครับมื้อนี้
แม่น
ปีนี้ได้ผลผลิตแบบสี่นะครับพี่น้องครับบัดนี้มาเฮ็ดจังจังสี่น้องเปิ้ล เป็นจังไดมีความสุขบ่หรือว่า
ก็มีความสุขค่ะเป็นเป็นอิสระ
ครับ เป็นอิสระ
ได้ได้อยู่กับพ่อกับแม่
อืมได้อยู่กับพ่อกับแม่
แม่นกิน
แล้วก็เป็นอิสระ
แม่น
อิสระได้เฮาเอออยากไปไสเฮาก็ได้ไป
แม่นค่ะเฮาบ่อยากเฮ็ดเฮาก็ บ่บ่เฮ็ดก็ได้จั่งซี้นะ
ครับ อืม
เรามีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้น
บัดนี้ อ๋อมีเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นคือบ่บ่ได้จำกัดบ่ได้ฟิก
แม่นค่ะ
ว่า ต้องเป๊ะๆนะ
ค่ะ
แม่นบ่ในการจัดการนะครับบัดนี้งัวหลายๆแบบนี้การจัดการเรื่องอาหารการกินเด้
แม่น บ่ได้ ก็ยามเช้าก็ไปหาก็ตัดหญ้าไว้เลยค่ะ
ครับแปลงหญ้าน้องเปิ้ลหลายบ่
ก็ประมาณสิบไร่
ประมาณสิบ
ค่ะ
นะครับประมาณประมาณสิบไร่ก็ถือว่าหลายอยู่เด้ พอเพียงเนาะ
ค่ะพอเพียง
กับงัว กับงัวประมาณนี้นะครับพี่น้องครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่น้องเปิ้ลปลูกหญ้า
ค่ะ หญ้าใน
หญ้าในเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้มีในไร่ในนาอีกเนาะ
แม่น
นะครับหญ้าก็หลายนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็งัวเพิ่นก็กำลังกินหญ้าครับพี่น้องงัวกำลังกินหญ้ามาเฮ็ดแบบนี้นะครับน้องเปิ้ลรู้สึกว่าสบายใจ
ช่วงนี้หญ้าหลาย
หลักๆของเพิ่นนะครับสบายใจแล้วก็งัวเพิ่นก็มีผลผลิต ครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะถามน้องเปิ้ลนะครับเกี่ยวกับราคางัวนะครับตกใจบอนะครับซุมื้อนี่ครับราคางัวจังซี่น้องเปิ้ลเป็นคลิปแนวใดกับราคางัวซุมื้อนี่
ก็ ตอนนี้ก็เฉยๆค่ะเพราะว่าบ่ได้บ่บ่ได้ฟ้าวบ่ได้รีบนะ
อ๋อ
ก็
เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆอืมก็เลยบ่ตกใจ
คือทำค่ะเลี้ยงไปเรื่อยๆแม่น ค่ะ
เพราะว่าเราบ่ได้ว่าเลี้ยงเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้
แม่นแม่น
เลี้ยงออกแม่แพร่ลูกไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
เป้าหมายเสียไว้จักโตเป้าหมาย
ก็อยากได้สักสามสิบก็พอละค่ะ
อ๋อสามสิบเนาะเอ่อก็แสดงว่าใกล้แล้วเด้เนาะ
<laughs> ไกลแล้ว
ใกล้แล้วบัดนี้กับปีหน้าก็สิได้เริ่มคัดงัวออก
แม่นค่ะ
อืมปีหน้าก็เริ่มสิเห็นรายได้แล้วเห็นกำไรเพราะทุนมันยังทุนมันก็อยู่กับงัวนี่ล่ะ
แม่น แม่น <laughs> แม่นค่ะ
กำไรคือเฮาขายออก โอ้แนวแนวทางเพิ่นนะครับพี่น้องครับกำไรคือกระโตขายออกนะครับตัวทุนนี่คือตัวงัวที่ยังอยู่นะครับครับพี่น้องครับน้องเปิ้ลเพิ่นกำลังสิผสมไมโครเบสนะครับพี่น้องครับเพื่อสิฉีดพ่นคอกเพิ่นนะครับอ่ะเว้าให้พี่ให้น้องฟังที่แรกมันเป็นจังไดเฮาจังได๋ใส่ไมโครเบสเนาะ
แมงวันมันหลายค่ะ แล้วก็กลิ่นกลิ่นแรง
อ๋อ กินแห้งเพราะว่างัวเฮามันหลายโตเนาะ
แม่น แม่นค่ะ
ยิ่งเฉพาะช่วงหน้าฝนนี่ล่ะ
แม่นค่ะ
อืมแรกๆนี่หลายส่ำใดแมงวันเอาเว้าให้พี่ให้น้องฟังเบิ่ง
แรกแรกก็ อุ้ย นำงัวนี่งัวแทบสิบ่ได้นอนเลยค่ะ
โอ้
ยามวันนี่ก็บ่ได้นอน
ครับ
ยุง เอ๊ย แมงวันหลาย
แมงวันหลาย
แม่น
กินกินเป็นจั่งใดตอนนั้น
กลิ่นเหม็น
กินเหม็นเฮาก็บ่อยากเข้ามาคือกันแม่นบ่
เหม็นคัก แม่นค่ะ ย่างเข้ามาใกล้ใกล้นี่กลิ่นออกมาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อกินโชยออกมาเลย
แม่น
ก็เลยบัดไปพ้อไมโครเบสจั่งใดน้อ
ก็เบิ่งใน YouTube ค่ะ เห็นในช่องบ่าวรุท
อ๋อ
ก็เลยทักสอบถามเพิ่นไป
อ๋อนะครับเพิ่นก็เลยได้เอามานะครับเดี๋ยวให้เพิ่นทดลองนะครับพี่น้องครับเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งแรกๆนี่น้องเปิ้ลฉีดดู๋ปานใดน้อ
แม่น ก็ช่วงมื้อแรกเอามาเลยนี่ฉีดเช้าแลงเลย
เช้าแลงเลย
แม่น
เช้าแลงไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ
บัดนี้ กินบางลงเราจั่งลดจั่งซี้บ่
แม่นค่ะ
อืมปัจจุบันนี้เราสิได้ฉีดดู๋บ่
ก็อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
แม่นค่ะ มันก็บ่ค่อยมีแมงวันแล้ว
อืม
งัวเราก็ได้พักผ่อนกินหญ้าอิ่มเขาก็
แม่ น
นอน
อ๋อได้ยินน้องเปิ้ลว่าแต่กี้น่ะงัวแมงวันตอมหูตอมตา
แม่นค่ะน้ำตางัวนี่ไหล
อ้อ อ๋อนี่นะครับเดี๋ยว
โตนเพิ่น
แล้วโตนเพิ่นเนาะก็เลยได้
แม่นค่ะ
ฉีดพ่นนะครับพี่น้องครับเอ้าเอ้าคือบ่ได้อันปิดหูปิดอิหยังน้อ
มันเป็นจุลินทรีย์แบบเป็นอันนั้นธรรมชาตินะค่ะ มันเป็นจุลินทรีย์แบบธรรมชาติออร์แกนิก
อ๋อ อ๋อ
แม่นค่ะ มันก็เลยแบบเรามันก็บ่อันตรายต่อคนนำ ต่อสัตว์นำ
อ
ฉีดืโดนตัวงัวจั่งซี้ก็ได้
ม ก็ได้เนาะ
แม่น
โอ้นี่เฮ็ดให้น้องเปิ้ลประทับใจนะครับพี่น้องครับ
แม่น
อ่ะผสมเบิ่งผสมนี่นะครับพี่น้องกำลังสิผสมให้พี่ให้น้องเบิ่งครับพี่น้อง
ก็สองฝา
สองฝาเนาะ
ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ นี่นะครับพี่น้องเพิ่นกำลัง
ผสม ผสมทิ้งไว้ยี่สิบนาที
ครับ
เราก็ไปฉีด
นี่สะสมเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรครับพี่น้องอุ้ยหอมเนาะ
กลิ่นธรรมชาติออร์แกนิก
ครับ นี่ครับพี่น้องน้องเปิ้ลเพิ่นก็ฉีดพ่นเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิถามเพิ่นนะครับกับรู้สึกจังใดนะครับกับการมาใช้ชีวิตแบบนี้อยู่หัวอยู่สวนเลี้ยงงัวเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่นี่ไหมครับ
สำบายใจค่ะ <laughs> แรก
<laughs> ง่ายๆเลยคือ
ๆเลย สำบายใจ
อัน อันดับแรกคือความสบายใจนี่ล่ะ
แม่น
ก็แนวอยากแนวกินก็มีเบิด
แม่นค่ะเราอยากกิน
อืมต้นทุนชีวิตเราก็บ่หลายคือเก่า
แม่นค่ะ เราอยากกินหยังเราก็ปลูกเอา
อืมงัวนี่ก็เป็นกลายเป็นเงินออมเนาะ
แม่น
กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ของน้องเพิ่นนะครับกับของของน้องเปิ้นงัวเพิ่นนะครับเอ้าอยากให้น้องเปิ้นฝากพี่ฝากน้องผู้ใดที่ชมคลิปน้องเปิ้นอยู่แล้วก็มีไอเดียนะครับมีแนวคิดอยากเข้ามาเฮ็ดแบบคือน้องเปิ้นอยากมาอยู่ใช้ชีวิตอยู่บ้านเราต้องเริ่มต้นจั่งใดแหน่
ก็ต้องศึกษาก่อนค่ะ
ครับ
ศึกษาเป็นอันดับแรกเลย
อืม
แล้วก็ว่า ก็ถามเจ้าของว่า อั่น เจ้าของสิอดทนได้บ่ <chuckles>
อ๋อเพราะว่ากับคนที่บ่เคยเฮ็ดงานเกษตรแล้วมาเฮ็ด
แม่นค่ะ
มันแรกๆก็รู้สึกว่ามันมันบ่คือดังคิดแม่นบ่
แม่น
น้องเปิ้ลก็มีความรู้สึกจั่งซั้น
แม่นค่ะ
ปรับตัวอยู่โดนบ่บัดนี้
โอ้ ก็เป็นปีอยู่ค่ะกว่าสิ
เป็นปีอยู่
แม่นค่ะ
กว่าจะได้มาลงตัวคือซุมื้อนี้
แม่น
อืม
มันต้องสู้แดดสู้ฝน
ครับ
ถ้า ถ้าเลี้ยงวัวนี่ต้องสู้แดดสู้ฝนค่ะ
ต้องสู้แดดสู้ฝนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนคือกัน
แม่น
กว่าจะได้เงินสามร้อยมา
แม่น
อืมน้องเปิ้นว่าคนมันก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทัศนคติเนาะ
แม่น
กับเราเคยได้รับเงินเดือนนะครับกับบ่ได้รับเงินเดือนทุกมื้อนี้นะครับแต่ว่าพอมาปรับตัวได้ก็รู้สึกว่า สบายใจ
แม่น
สบายใจนะครับ พี่น้องครับคือน้องเปิ้ลมันก็งัวก็กลายเป็นเงินออมนะครับเงินใส่ซุมื้อก็กะอยู่กับหัวกับสวนซุมื้อก็เฮ็ดไร่ใส่นาอีกนะครับเอาผู้ใดอยากมาเล่นนำน้องเปิ้ลฝากพิกัดให้เพิ่นนะ
ค่ะ กะบ้านโนนสว่าง ตำบลบก อำเภอโนนคูน จังหวัดศรีสะเกษเด้อค่ะ
ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องเปิ้ลนะครับที่เปิ้ลอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องนะครับ มาเล่นน้ำนะครับแล้วก็นอกจากสิเบิ่งการเลี้ยงวัวของเพิ่นแล้วนะครับก็ยังได้เบิ่งหัวเบิ่งสวนของเพิ่นนะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ